คุณเป็นคนมีคู่แล้ว มีคนรัก ต่างคนก็ต่างรักกันเพื่อนๆแต่เพื่อนๆมีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นไหม อุบัติเหตุรักก็ได้ ทำให้ความรักของเพื่อนๆมันต้องหยุดชะงัก เจออุบัติเหตุก่อนไหมหรือว่าเพื่อนๆไปเจออะไรสักอย่างหนึ่ง เหมือนทำให้ใจของเพื่อนๆมันพัง มันต้องมีอะไรเกิดขึ้นสักอย่างหนึ่งทำให้ความรักของเพื่อนๆเกิดสะดุด ทั้งที่เพื่อนๆน่ะเอาใจใส่ในความรักต่างคนก็ต่างเอาใจใส่ซึ่งกันและกันอยู่นะเพื่อนๆแต่บางครั้ง การมีอีโก้เพื่อนๆมันเป็นอะไรที่แบบว่า อยากจะง้อแต่ก็ มันมีทิฐิอยู่ในใจนะเพื่อนๆเขาก็มีอีโก้ คุณก็มีอีโก้เพื่อนๆต่างฝ่ายต่างมีอีโก้แต่ถามว่ารักกันอยู่ไหมรัก นี่แหละเพื่อนๆบางคนก็ เกิดอะไรขึ้นในความรักของคุณทำให้คุณต้องแบบ ปลีกตัวมาอยู่สันโดษอยู่คนเดียว ไม่อยากพบปะกับใครไม่อยากฟัง คำพูดของใคร อยู่คนเดียวบางคนก็ใช้ หลักธรรมคำสอน ของพระพุทธศาสนาของเรา อยู่แล้วคุณก็ตื่นรู้อะไรหลายๆอย่างก็เป็นไปได้ อยู่คนเดียวบางทีมันไม่วุ่นวายดีเพื่อนๆนี่ไงบางคนเจ็บมา ทุกข์เศร้า มันเกิดอะไรสักอย่าง แต่ละคนมันก็อาจจะเกิดไม่เหมือนกันบางคนอาจจะพลัดพรากกันแบบจากเป็นจากตาย เราก็ไม่สามารถที่จะ กำหนดกฎเกณฑ์มันได้เนาะ นี่แหละเพื่อนๆแต่บางคน ยังเศร้าโศกเสียใจอยู่เลย ถามว่ารักไหมก็ยังรักอ่ะเพื่อนๆ แต่บางคนก็ขยันทำงานหากินทำมาหากินเพื่อเก็บเงินเก็บทองนี่ไง ทำงานไป แต่ก็ยังชะเง้อรอคอย เหมือนยังมีความหวังอ่ะเพื่อนๆนี่ไงใจพัง ใจพังมาเลยเพื่อนๆแต่ไม่ต้องห่วงเพื่อนๆจะมีคนที่เขาเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ย ให้เพื่อนๆดีกันก็ได้เพื่อนๆใจเย็นๆทำใจร่มๆเพื่อนๆทำงานทำมาหากินของเราต่อไป อยู่กับตัวเองเดี๋ยวอะไรๆมันก็จะดีแหละเพื่อนๆ